เมนูไอเท็มลับกับแม็คโคร EP นี้คางกุ้งกรอบกรอบ สรุปสูตรท้ายคลิปนะคะ ไอเท็มลับแม็คโครที่แนะนำคือคางกุ้งแช่แข็งถุงละ 65 บาทค่ะ คุ้มมากๆ เอามาล้างให้สะอาดนะคะ มาผสมแป้งทอดกรอบกันค่ะ ใส่น้ำเย็นจัดลงไปตามด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ตามด้วยพริกไทยป่น ผงปรุงรสหมูค่ะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนะคะ จากนั้นก็คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกที แล้วก็ใส่ไอเท็มลับแม็คโครคางกุ้งลงไปค่ะ คลุกผสมแป้งกับคางกุ้งให้ทั่ว แล้วก็เอาไปทอดในน้ำมันเลยค่ะ พอทอดจนเหลืองกรอบได้ที่แล้ว จากนั้นก็ตักขึ้นมาพักเพื่อสะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็เอาคางกุ้งทอดกรอบที่ได้นะคะ มาคลุกกับผงสไปซี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะคางกุ้งทอดกรอบกรอบกรอบ ฝากกดติดตามอุ๋มอิ๋ม is Happy ด้วยนะคะ มีเมนูจากไอเท็มลับแม็คโครให้ดูอีกเพียบเลย